เบื่อแล้วกับหัวจับแบบนี้แบบนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบแม่เหล็ก นี่ใช้ได้เลย ใครที่มีที่จับมือถือแบบเก่าแบบนี้อยู่แล้วอยากเปลี่ยนเป็นแบบหัวแม่เหล็กนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ เราแค่ถอดออกมานะครับ ให้เจอหัวบอลแบบนี้ แล้วเอาชุดหัวจับแม่เหล็กจาก Blisstech นะครับ ใส่เข้าไป ปุ๊บ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม นี่แค่นี้เองนะครับ นี่เดี๋ยวผมติดให้ดูปุ๊บ นี่ง่าย ๆ แบบนี้เลย แล้วแน่นมากนะ บอกเลย และชุดหัวจับแม่เหล็กตัวนี้นะครับ มันสามารถใส่ได้กับ Blisstech ทุกรุ่นเลยนะ นี่ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ดี สอง นะ ผมเอาหัวแม่เหล็กเนี่ยใส่เข้าไปก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยครับ แต่ข้อเสียก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแค่ชุดหัวแม่เหล็กตรงนี้เนี่ย แล้วเรายังใช้ตัวที่จับมือถือแบบเก่าอยู่นะครับ ปัญหาเดิมๆมันก็ยังจะมีอยู่ เช่น ฐานดูดละลายนะครับ หรือว่าตัวพลาสติกเนี่ยกรอบแตกหัก ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะครับ แนะนำให้ซื้อ Blisstech รุ่น ดี ห้า ทั้งตัวเลย ก็จะได้การรับประกันถึง สอง ปีเต็มนะครับ เสียไม่ซ่อมเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันที พร้อมทั้งใช้งานได้อีกยาวนานเลยครับ เพราะว่าตัววัสดุของรุ่น ดี ห้า เนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้ชุดหัวแม่เหล็กแบบนี้นะครับ กดดูในตะกร้าได้เลย มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ รีบกดเลยก่อนสินค้าหมดครับผม